อืมอ่ะจุเลียนมา สวัสดีครับ อาซิตัวจุเลียนสิ
Mange pas de ma fraise.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะแบ่งกัน
Mange pas de ma fraise. Mon bébé, de strawberries.
อืม
Miam.
อืมยำยำอาทิตย์
Non. Arrête.
no no จูเลียนจูเลียน
Tita, arrête de pleurer. T'as pas de raison de pleurer.
อืมอืม ไม่ร้องไม่ร้องอ่ะ อ่ะมองมองเลยจะกิน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
Zap.
มาทำอะไรคะวันนี้มากินผลไม้กันเนาะ ใช่ไหม
Elle fait, des elle fait le gâteau à mon anniversaire de Julien.
โน้ไม่ใช่วันเกิดจูเลียนลูก
Ça y va.
ไอ้คุณเอาอะไรลูกไอ้ที่ตาเอาอะไรลูก มีสตรอเบอรี่มีราสเบอร์รี่
Mais
แล้วก็มีอะไรลูกแทนคุณอันนี้อะไรลูก เบอร์เบอรี่บลูเบอรี่ใช่ไหม
strawberries. Oui.
อาทิตากินเลยค่ะ
Mais bon.
อ่ะอ่ะกินค่ะกินค่ะไม่ต้องร้องลูกอ่ะกินเข้าไป อ่ะ ทำไมคะทิตาจะกินอะไร ฮะ จะกินอันนี้ใช่ไหม เอาแล้วทำไมพี่แทนคุณไม่ให้น้องล่ะคะ ไหนทิตามันไม่อร่อยเหรอ อืม อร่อยนะอร่อยไหม
La anniversaire de Junior.
อืม อร่อยใช่ไหม
C'est l'anniversaire du gâteau à Junior.
อื
C'est maman m'a fait le gâteau à l'anniversaire de Junior.
ม อ๋อทำขนมใช่ไหมขนมมันเกิดใช่ไหม
Yum.
อืมยำ กินผลไม้กันค่ะ
I get that.
อืม
Oh.
อืมอ๋อ อืมอ๋อ พี่ตากินกินพี่ตากินลูกกิน กินลูกอ้าว พี่ตากิน หนูกิน อืม อร่อยใช่ไหม
Oui.
อืม อืมอืมอืมอร่อยนะ อาม เดี๋ยวเช็ดน้ำมูกน้องก่อนไหนพี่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 ผ่านพี่ตาดูก่อนสิ อ่ะ กินเลยลูกกินอ้าม อ้าม อ้าวเดี๋ยวเขารูจมูก
Ah.
พอแล้วพอก่อน
Ah.
พอก่อนพอก่อน
Ah.
พอก่อนพอก่อน
Ah.
พออ๋อ เดี๋ยว พอก่อนลูกพอก่อนพอเออพอแล้วพอแล้วพอแล้วอ่ะกินกินทั้งที่ตากินเองกินเองอืม อืม สิกินโชว์กินโชว์ถามได้กินไหมคะอ้าม ให้คุณอย่าเล่นลูก อืม
Regarde bien que
อ้ามเก่งจังเลย อ้าม อาหารอร่อยใช่ไหม ไหนไหนดูพี่แทงคุณกินด้วยนู่นดูสิกินโชว์กินโชว์นี่ แทงคุณแทงคุณค่อยๆกินครับ ที่ตาค่อยๆหยิบทีละลูก
B B B B. C'est un tour de bisous. Hein, et des bisous.
อ่ะ เอาวางเอาวางไว้ตรงนี้ลูกแทงคุณค่อยๆหยิบมากินทีละลูกที่ตาที่ตาที่ตาไม่ทำเหมือนพี่แทงคุณไม่เอาลูก อ่า อร่อย ไหม
Regarde des barres dedans.
อ่าบลูเบอร์รี่อร่อยไหม อ๋อ เออ
Euh...
ตายแล้วตายแล้วเออเอาก่อนเอา
Et pas croquer dans la bouche.
นู่นมองมอง อือหืออื้อหือ
Ah.
พอแล้วพอแล้วพอก่อนกินแม่กินไม่ทันหนูกินไปกินบลูเบอร์รี่กินบลูเบอร์รี่ โอ้ยตายแล้วตาย
Ah.
ไป
Ah.
อืม อืมอืม ค่อยๆกินไป กินกันดีๆนะหกหมดแล้ว โยนเนาะ พี่ทั้งคุณกินดีๆสิลูก ทำไมพี่ทั้งคุณกินอย่างนี้ล่ะครับ กินให้หมดปากก่อนค่อยพูด อืม อร่อยไหมครับ
Oui.
What fait?
Euh...
เหนียวผมไม่ต้องสระผมหรือเปล่าผมมา
Do.
อ่าไป
What?
อ่ะ
Red. Le rose et red.
โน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 ระวังจานระวังจานคว่ำลูกไม่เอา อืม
Mm.
อืออ๋อ อ๋อมาสิ
Mais si.
อืม พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
Parce que c'est de l'eau.
อ๋อ
Life, huh?
Ah.
นอนพอพอก่อน เอาไปให้ป๊าป๊า
It's good for your health.
Ah.
กินเลยกินเลยอ้ำอ้ำอ้ำอ๋อ
It's big. Big, big.
ทั้งคุณทั้งคุณ
No, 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 no.
ดูสปอร์
Ah! Big,
Good, good.
big, big, big.
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วตอบตอบ ไปไปไปได้แล้ว ไม่เล่นแล้วแทนคุณไม่เอาครับไปเก็บมา
One.
อ้าวหนึ่งสองสามสวัสดีนะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ไปสวัสดีครับก่อนสวัสดีค่ะก่อน อ่ะสวัสดีอ่ะ อ๋ออ๋อขี้โมกทั้งนั้นเลย เอาไปไปสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีค่ะอ่ะสวัสดีพร้อมๆกันทั้งคนสวัสดีค่ะ
Anna, the five February again, huh?
หืม
The five February in La Poste.
เด็กๆเริ่มอิ่มแล้วค่ะเริ่มเล่นแล้ว อาทิตาสวัสดีค่ะ